กะอีแค่ชาบูไม้ละ10 บาท มันจะได้สักเท่าไหร่กันเชียว ถ้ามันดีจริง แล้วทำไมเธอไม่ลาออก แล้วมาทำกับเพื่อนรักเธอเลยล่ะ
ก็คงรู้อยู่เต็มอกละมั้งว่ามันไม่รอดยังกล้ามาแนะนำคนอื่นเขาอีกเนาะดีจังเลยเนาะได้เงินมาใช้โดยไม่ต้องทำงานให้เหนื่อย
น้องดาววีคิดสมาย
ชาบูเสียบไม้จ้า ไม้ละ10 บาท อร่อยอร่อยเลยนะ ชาบูเสียบไม้จ้าไม้ละ10 บาทเลือกได้เลยนะ
หูยน่ากินเนาะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
อืม ชาบูอร่อยมากเลยครับแม่ค้า
ขอบคุณจ้า ถ้าอร่อยก็แวะมาอุดหนุนกันอีกนะ
ครับ
แหมลูกหมู ลาออกจากบริษัทขายบ้าน เพื่อมาเป็นแม่ค้าขายชาบูเสียบไม้เนี่ยนะ
หยก ไอ้
ก็เห็นมันอกมั่นใจ ว่าจะออกมาเปิดธุรกิจส่วนตัวไอ้เราก็นึกว่าจะใหญ่โตที่แท้ก็ธุรกิจกระจอกกระจอกแค่นี้เองเหรอ
ถึงมันจะไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่ธุรกิจนี้มันก็พอที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องฉันได้
กะอีแค่ชาบูไม้ละ10 บาท มันจะได้สักเท่าไหร่กันเชียว
หยกไอ้นี่พวกเธอจะมาหาเรื่องอะไรลูกหมูอีกเนี่ย แค่ที่ทำงานเก่า พวกเธอยังหาเรื่องเขาไม่พออีกเหรอ
เยไอ วันนี้ฉันได้เปอร์เซ็นต์ลูกค้าจากหัวหน้ามาด้วยแหละ ตั้งหลายแสน
หรอฉันก็ได้เหมือนกัน ดีจังเลยเนาะได้เงินมาใช้โดยไม่ต้องทำงานให้เหนื่อย
สนิทกับหัวหน้าก็ดีแบบนี้แหละ ไปนั่งจิบชาชิวๆกันดีกว่า
ฉันเป็นคนขายได้แท้ๆ แต่สองคนนั้นกลับได้ยอดไปแทน
หัวหน้านะหัวหน้า ก็พอรู้อยู่ว่าสนิทกับสองคนนั้นมากกว่า แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะทำกับเธอได้ถึงขนาดนี้
นับวัน มันยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ
ฉันว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะลูกหมู
แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะ รายได้พอๆกับรายจ่ายเลย จนแทบจะไม่มีเงินเก็บแล้ว
เอางี้ไหม แกลองหารายได้เสริม หรือไม่ก็เปิดธุรกิจส่วนตัว จะได้ไม่มีใครมาเอาเปรียบแกแบบนี้
มันจะดีเหรอวะ ฉันไม่คิดว่าจะทำได้นะ เป็นเจ้านายตัวเองคงจะยากน่าดู
ทำได้สิ แกเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยนะ ฉันเชื่อมั่นในตัวแก
แล้วทำไมฉันจะหาเรื่องมันไม่ได้ ในเมื่อชีวิตมันตอนนี้ก็ไม่ได้ดีจากเดิมสักเท่าไหร่
แต่ก็ต้องขอบคุณแกนะ ที่แนะนำให้ยายลูกหมูมันมาทำธุรกิจนี้ ดูทำงานเปลืองแรงเฉยๆดี ไม่เห็นจะน่าภูมิใจตรงไหนเลย นี่ฉันยังจำได้อยู่เลยนะ วันที่แกบอกจะเก็บตังค์ซื้อบ้านน่ะยายลูกหมู ถ้าแกยังทำอาชีพนี้อยู่ ชาตินี้แกอาจจะไม่มีปัญญาซื้อบ้านเลยก็ได้
หรือไม่ก็ แกคงต้องขายชาบูเป็นแสนแสนไม้เลยมั้ง ถึงจะมีเงินก้อนไปซื้อบ้าน <laughs>
ลูกหมู ฉันเชื่อว่าทุกอาชีพสามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้ามีความพยายามมากพอ แกยอมแพ้นะ
ขอบใจนะวา ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก
แหม ปลอบใจกันเก่งจังเลยนะ ถ้ามันดีจริง แล้วทำไมเธอไม่ลาออก แล้วมาทำกับเพื่อนรักเธอเลยล่ะ
ก็คงรู้อยู่เต็มอกละมั้งว่ามันไม่รอดยังกล้ามาแนะนำคนอื่นเขาอีกเนาะ
คุณลูกหมูคะ ฉันมีเรื่องสำคัญจะมาแจ้งค่ะ
มีเรื่องอะไรหรอคุณต้นข้าว
มีลูกค้ารายใหญ่ติดต่อเข้ามาขอซื้อแฟรนไชส์ชาบูเพิ่มอีก10 สาขาค่ะ
จริงเหรอ งั้นบอกเขานะว่าเดี๋ยวฉันติดต่อกลับไป
ได้เลยค่ะ
อะไรนะ มีคนมาซื้อแฟรนไชส์แกเพิ่มอีกเป็น10
นั่นน่ะสิ เป็นไปได้ยังไง คนอย่างแกเนี่ยนะ
จริงค่ะ คุณลูกหมูเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ชาบูเสียบไม้มากกว่า50 สาขาแล้วค่ะ
50 สาขา
จริงเหรอลูกหมู
จริงสิ แล้วฉันก็มีแพลนว่าจะขยับขยายสาขาเพิ่มอีกเรื่อยๆ
ไม่จริงอ่ะ ชีวิตแกจะดีกว่าพวกฉันไม่ได้
ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะหัวหน้า บริษัทเรากำลังจะเจ๊ง พวกเรากำลังจะโดนไล่ออก
จริงเหรอโยกเป็นไปได้ยังไงอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
ก็บริษัทเราเจ๊งแล้วนะสิ เขาก็เลยต้องปลดพนักงานออกหมดเลยเนี่ย
แล้วฉันจะไปทำงานอะไรล่ะเนี่ย เงินนี่ไม่พอใช้อยู่
นั่นนะสิ แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยที่โดนไล่ออก
เอางี้ไหม มาเป็นหุ้นส่วนร้านกับฉันสิ
จริงเหรอลูกหมู ขอบใจนะ เธอเป็นเพื่อนที่ดีมากเลย
พวกเราดีใจจริงๆ ที่มีเพื่อนแบบเธอ
เปล่า ฉันหมายถึงวาคนเดียวน่ะ ไม่ใช่พวกเธอ ว่าไงวา สนใจไหม
สนใจสิ ขอบคุณมากเลยนะลูกหมูที่ช่วยฉัน
เป็นไงล่ะ ไปดูถูกความพยายามของคนอื่น จนตอนนี้เขาประสบความสำเร็จไปแล้วเนี่ย
แหม แกก็ร่วมดูถูกเหมือนกันกับฉันนั่นแหละ ไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีเลย
นี่แหละนะ ดูถูกความพยายามของคนอื่น เอากฎเกณฑ์ความสำเร็จของตัวเองมาเป็นตัววัด สุดท้าย พอเขาประสบความสำเร็จขึ้นมา ก็ต้องมาแพ้ภัย เพราะคำดูถูกของตัวเอง
เบาๆ นี่ไหล่คนนะไม่ใช่ไหล่ถนน
แม่ นั่นเลขาผมนะ
ทำไม ก็แม่เมื่อยนี่
กาแฟได้แล้วค่ะ
ขอบใจ ฉันบอกให้แกมาเช็ดกาแฟให้ฉัน ก็อยากโดนไล่ออกหรือไง
อีก2 วันก็วันเสาร์แล้ว เดี๋ยวลงไปหาแม่เอง
เดี๋ยวหนูก็พูดแบบนี้มาหลายเดือนแล้วนะ
ก็เดี๋ยวงานยุ่งนี่ครับ แต่ครั้งนี้เดี๋ยวสัญญาเลย เพราะเดี๋ยวเขียนใบลาวันจันทร์กับวันอังคารเรียบร้อยแล้ว
จริงๆหนูไม่ต้องเขียนใบลาก็ได้นะลูก
อ้าวทำไมล่ะครับแม่
ก็ตอนนี้แม่อยู่ที่บริษัทเดียวแล้วนะสิเซอร์ไพรส์
อะไรนะครับแม่ แม่อยู่ที่ออฟฟิศผมแล้ว
ใช่
โหแม่ ขอร้องนะครับ แม่อย่าก่อเรื่องนะครับแม่
เดี๋ยวพูดอย่างกับแม่เป็นตัวปัญหาแม่แค่เบื่อบ้านนอกก็เลยอยากจะมาสมัครงานที่บริษัทเดียวนะลูก
แม่ แม่ไม่มีวุฒิอายุแม่ก็เยอะ แม่จะทำงานอะไร
เออนะเดี๋ยวแม่จัดการเองเดี๋ยวรีบไปประชุมเถอะลูกไม่ต้องห่วงแม่
แต่แม่ครับ
แค่นี้นะ
แม่ แม่ ฮัลโหลแม่
อ้าวว่ายังไงอย่างฉันที่ไม่มีวุฒิเนี่ยเหมาะสมกับตำแหน่งอะไร
อายุคุณป้า
ป้าบ้านเธอน่ะสิฉันรุ่นน้องแม่เธอเลยนะ
ค่ะคุณป้า คุณน้า ถ้าตามที่แจ้งมาตำแหน่งแม่บ้านค่ะยังว่างอยู่พอดี
อะไรนะ อย่างฉันที่เป็นถึงแม่ผู้จัดการจะให้มาเป็นแม่บ้านพวกเธออยากโดนไล่ออกหรือไง
เออไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ แต่คุณน้าไม่มีวุฒินะคะ
ใครบอกไม่มีฉันจบป.4 โรงเรียนวัดหนองชะอมแถมฉันยังพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย
ถ้างั้น ลอง speak English ให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ no problem ฟังให้ดีๆนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you แล้วก็ I love you นะ เป็นไงอึ้งอึ้งไปเลยนะสิ
แม่ แม่
เบาๆนี่ไหลคนนะไม่ใช่ไหลถนน
ขอโทษค่ะ
เอานวดต่อสิ
ค่ะ
แม่ นั่นเลขาผมนะ
ทำไม ก็แม่เมื่อยนี่ แล้วอีกอย่างเขาก็เต็มใจนวดให้แม่ด้วย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นไง แม่ไม่ได้บังคับเขาสักหน่อย
กาแฟได้แล้วค่ะ
คุณฟ้า ผมไม่ได้สั่งนะ
ไม่ใช่ของคุณเดียวค่ะ
อ้าว ไม่ใช่ของผมแล้วของใครล่ะ
ของแม่เอง แม่อยากกินกาแฟเมืองนอก ขอบใจ
คุณออมคุณฟ้า
ค่ะ
คะ
ขึ้นไปรอผมข้างบน
ได้ค่ะ
แม่กลับก็ได้ แต่หนูต้องขึ้นเงินรายเดือนที่ส่งให้แม่ จาก12,000เป็น20,000 บาท
แม่ เงินเดือนหนูแค่25,000ไหนจะค่าเช่าห้อง ค่ากินอีก
อ่ะงั้นแม่ลดให้หนูเหลือ18,000แล้วกัน ห้ามต่อแล้วนะ
ก็ได้ครับแม่ แต่แม่ต้องกลับวันนี้เลยนะ
โอเค no problem
ดีแล้วค่ะ ที่ป้ายอมกลับ ไม่งั้นบอสมาหนูกลัวจะมีเรื่อง
ไม่ใช่แค่คุณที่กลัวหรอกนะ ผมก็กลัว ไม่ต้องห่วงหรอก แม่ผมเองแหละ
ค่ะ
โอ้ยอะไรมันจะซวยขนาดนี้เนี่ย เลอะหมดเลย
ผู้จัดการคะ มีเมลจากคุณต้นข้าวค่ะ เขาแจ้งมาว่าบอสจะเข้ามาเปลี่ยนชุด เพื่อไปประชุมกับท่านทูตค่ะ
อ้าวเหรอ แล้วเขาบอกหรือเปล่าว่าจะมาเมื่อไหร่
ฉันบอกให้แกมาเช็ดกาแฟให้ฉัน แกอยากโดนไล่ออกหรือไง
บอส
แน่ยังมายืนทำหน้าพระเอกอยู่ได้ ไม่ได้ยินที่ฉันเรียกหรือไง
แม่
เดี๋ยวไล่มันออกเลยลูก มันไม่ยอมทำตามคำสั่งของแม่
ผมไม่มีสิทธิ์ ไล่เขาออกหรอกครับแม่
อ้าวทำไมล่ะลูก
คุณผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงนี้ เขาคือ คุณจิรายุ ประธานบริษัท เจ้านายของพวกเราค่ะ
ประธานบริษัท ขอโทษค่ะ
ผมขอโทษครับบอส ผมขอรับผิดชอบ ด้วยการขอลาออกครับ
เดียว
สิ่งที่แม่ผมทำ ไม่มีใครเขารับได้หรอกครับ
ผมไม่อนุญาต คุณผิดก็จริง แต่ที่ผ่านมา คุณทำงานดีมีผลงาน และนี่ก็เป็นความผิดครั้งแรกของคุณ ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆ คุณก็ไม่รู้เห็นด้วย ผมขอพักงานคุณ3 เดือน โดยไม่จ่ายเงินเดือน และช่วงนี้ ให้คุณออมทำหน้าที่แทนคุณไปก่อน
ขอบคุณครับบอส
ขอบคุณค่ะ
ไปแม่ กลับหนองชะอมกัน ช่วงนี้ใช้เงินประหยัดประหยัดหน่อยนะครับ
ค่ะลูก
ไปกันครับ